ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม yesterdayfall ในเกม Project Wingman โหมดเรื่องตอนที่ สอง ก็อันนี้ต่อจากตอนที่แล้วที่เราได้เรียนรู้มาว่าโลกได้เกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ทำให้เกิดแผ่นเปลือกโลกยุบลงตัว แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลง ประเทศหลายประเทศก็ได้ล่มสลายลงไป แล้วก็ เกิดประเทศใหม่ขึ้นมา เราก็รับบทเป็นทหารรับจ้างที่คอยรับงานในสู้ในสงครามต่างๆ และล่าสุดเราก็ได้รู้เกี่ยวกับงานใหม่มาในฝั่งของ อเมริกาเหนือตะวันตะวันตกฝั่งทะเลแปซิฟิก ก็คือกำลังมีสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นในเขตที่เรียกว่าแคสเคเดีย และตัวเรากับหน่วยทหารรับจ้างทั้งหมดก็กำลังจะย้ายทีมทางถิ่นฐานไปทำงานที่นั่นแทน ยังไงก็ขอให้สนุกกับการรับชมนะครับ
Sicario is moving west, ladies and gents.
ซิคาริโอนั้นกำลังจะเคลื่อนย้าย ไปทางตะวันตกทุกท่าน
Information coming out of country has been spotty, but,
ข้อมูลข่าวสารที่ออกมาจาก ประเทศนั้นก็ยังแปลกอยู่
well, let's just say there's a demand for people of our pedigree.
บ้าง แต่พูดได้เลยว่ามีคนต้องการความสามารถ
The Federation's been eyeing a takeover of Cascadia's resources for years, as far as I remember.
ของพวก เรา สหพันธ์นั้นก็จ้องที่จะเข้ายึด ทรัพยากรของแคสเค เดียมานานหลาย ปีแล้วตั้งแต่ฉันจำ ได้
And it seems the Cascadians won't be able to take it lying down,
และก็ ดูเหมือนว่าชาวแคสเคเดียนั้นก็ คงจะไม่ยอมง่ายเหมือนกันจากข้อมูลที่ไหลออกมา
based on what info's been leaked out. For those of you who don't know, Cascadia is a nation along North America's western seaboard,
สำหรับพวกคุณที่ยัง ไม่รู้กัน ก็แคสเคเดียนั้นเป็น ประเทศที่อ ยู่ติดชายฝั่ง
one of the largest on Earth, and one of the most prosperous due to its abundant natural resources and geothermal energy deposits.
ทาง ตะวันตกของ อเมริกาเหนือเป็นหนึ่งในประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลก และ ประเทศที่เต็มไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติและก็
I've never been, but I hear it's beautiful.
พลังงานใต้ดิน ฉันก็ไม่เคยไปที่นั่นนะ แต่ก็ได้ยินมาว่าก็สวยงาม ดี
Country with limitless energy at its fingertips.
ประเทศที่มีพลังงานไม่สิ้นสุด อยู่ที่ปลายนิ้วมือพวกเขา
I know some of us who were born out here in the periphery can't even imagine it,
ฉันรู้ นะว่าพวกเราบางคนที่เกิด ใน periphery ยังจินตนาการ
but I'm sure this hits closer to home somewhere.
ถึงมันไม่ได้เลย แต่มันก็ยังใกล้เคียงกับบ้านใครบางคนที่นี่
Moving on. There's a communications blackout both in and out of the country.
มันก็มีการ ขาดการติดต่อ สื่อสารทั้งในและนอก ประเทศ
And as far as the international news goes, nothing is going on except a few riots.
และก็ จากข่าวต่าง ประเทศที่ พูดถึงกันก็ไม่มีอะไรมากไป กว่า
Based on the mercenary networks, however, that is complete lie.
มีการ ก่อจลาจลเล็กน้อย แต่ตามข่าววงในของทหารรับจ้างแล้วก็มันเป็นเรื่องโกหกทั้งหมด
Full-blown conflict inside.
ตอนนี้ในประเทศ
We've reached out and we're given a rendezvous by a Cascadian group called Independence Force,
นั้นกำลังมีสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นอย่างเต็มที่ อยู่ พวกเรานั้นก็โดนยื่น ข้อเสนอมาแล้วก็เสนอให้ไป
the main anti-federation group recognized by the national government.
รวมตัวกับ กลุ่มชาวแค สเคเดียนที่เรียกตัวเองว่ากอง กำลังอิสรภาพ
I presume the Federation has the borders on lockdown to stop people like us from coming in,
ฉันคาดว่าสหพันธ์นั้น ก็ได้ปิดพรมแดนลง เพื่อไม่ให้คนอย่างพวก เรานั้นเข้าไปข้างใน
so stay on our toes.
ได้
If we get found out by a patrol, we'll send one of our flights up to take care of it.
เพราะฉะนั้นระวังตัว ไว้ด้วย ถ้าเกิดเราถูกหน่วยลาด ตระเวนเข้าเจอ เราจะส่งหนึ่งใน ฝูงบิน พวกเราไปเพื่อ
Sicario is moving northwest towards a rendezvous point set by Cascadia's Independence Force.
จัดการพวกเขาซะ ซิคาริโอนั้นจะเดินทางไปทางตะวัน ตกเฉียงเหนือ มุ่งเข้าสู่จุดรวมพล
We don't expect any heavy resistance given our route of ingress.
ที่ถูกตั้ง โดย พวกเราคาดว่าไม่น่าจะมีแรงต่อต้าน มากจากเส้น
However, each of our fighter groups will be pulling shifts to preserve fuel and ammo.
ทางเดินทางพวกเรา อย่างไรก็ตามเรา จะมีการจัดผลัดเวร เพื่อรักษาน้ำมันและกระสุน
Hitman team, you will be responsible for the last leg of the journey, which will take us over into Cascadia proper.
เอาไว้ Hitman Team พวกคุณนั้น รับผิดชอบ ช่วงสุดท้ายของการเดินทาง
Be prepared to intercept border patrols.
ซึ่งก็เป็นช่วงที่เราจะเข้าสู่
I know some of you might not be too enthused to be fighting the Federation,
แคสเคเดียเตรียมตัวกับการขัดขวางของหน่วย ลาดตระเวนด้วย แต่รู้ ว่าพวกคุณบางคนนั้นอาจจะ
so I invite you to leave or what do you have in your contract?
ไม่เห็นด้วยสักเท่าไหร่กับการต่อสู้ กับสหพันธ์
You'd only slow us down.
เพราะฉะนั้นคนที่เห็นด้วยนั้นขอเชิญออกจากที่นี่ได้เลย พวกคุณนั้นจะเป็นตัวถ่วงของเราเท่านั้น ก็นี่เป็นภารกิจที่สองเราก็ทำหน้าที่เป็นป้องกันฝูงบินของพวกเราจากหน่วยลาดตระเวนของสหพันธ์ ก็คงไม่มีอะไรมากนอกจากเป็นพวกตัวก็เป็น ฝูงบินทั้งหมดไม่มีเป็นพื้นดิน แต่มีหาก็เป็นพี่ใหญ่ตัวหนึ่ง <laughs> ก็เรากำลังจะข้ามแดนไปพบกับฝั่งกบฏของเคสเดีย ส่วนเครื่องบินที่จะใช้เราก็จะมีเป็นเหมือนเดิมสองอันแรกแล้วก็ปลดล็อกเพิ่มมาอีกสามลำก็แต่ผมจะใช้ผมเล่นมาก่อนแล้วก็ใช้เป็นเครื่องบินสองที่นั่งเหมือนเดิมเพราะมีตัว dialog เพิ่มเข้ามาด้วย ก็เป็น เอฟ อี สี่ อาวุธที่ติดไปก็จะเป็นเป็นพวกจรวดทั้งสองอันแล้วก็เป็นระเบิดอันหนึ่ง เหมือนเดิมครับ Hitman หนึ่ง Monarch อยู่ที่เขตชายแดนของเขตกักกันเยลโลสโตนเวลาก็เป็นห้าโมงสี่สิบห้านาที เขตแดนยี่สิบสี่วันหลังจากสงครามเริ่มขึ้น
All Sicario elements maintain bearing.
ถึงซิคาริโอทุก หน่วย
We have interceptors coming up the rear.
เดินทางตามนี้ ไป เรามีหน่วยขัดขวางมาจากด้านหลังของเรา
Hitman planes.
หน่วย Hitman และหน่วยกันเซลที่ต้องการเข้าร่วมหันไปขัดขวางคนนั้นก่อนที่พวกเขาจะเข้ามาใกล้ Hitman หนึ่งเข้าที่เลยพวกเราจะเป็นกำลังเสริมปลด safety อาวุธแล้วดูซิว่าเครื่องบินพวกสหพันธ์จะให้ตังค์เราเท่าไหร่
Federation planes pay out.
ระบบระบุเป้าหมายพวกเรานั้นถูกอัปเดตให้ล็อกสัญญาณของพวกสหพันธ์หรือยัง
Programmed long
ฉันโปรแกรมมาเรียบร้อยนานก่อนที่จะมาทางนี้อีก
Hitman team,
Hitman ทีมเข้าลุยได้เลย
All right, Monarch. I don't want to be the first to commit high treason.
ละโมนาค ฉันไม่อยากเป็นคนแรกที่ต้องทำเป็นกบฏเพราะฉะนั้นเธอเลย
All border patrol
หน่วยลาดตระเวนชายแดนทุกหน่วยเชื่อมต่อข้อมูลของฉันไว้แล้วก็รักษาระยะนี้ไว้ รับทราบขอที่อยู่เป้าหมาย สามร้อยองศาเป้าหมายอยู่ด้านหน้าเลย ปลดล็อกอาวุธ
Looks like it's true. The Federation is weapons free in Cascadia. Even when we crossed into other Federation states illegally, they didn't dare open fire on us like this. We were expecting freelancers and smugglers, not an actual fighting group. What gives? We're sending an inquiry up the wire. Stand by. Monarch Fox two.
We've got a lock!
That's a lock. You're on the money.
Incoming, incoming!
God damn.
Alpha one fired.
There they go. Good separations.
Bandit's right on me. Missile lock. Runway six. Hitman one locked on. Missile away! Radar lock. Ejecting! Radar's hit. Radar lock. Fox two, Fox two. Going defensive. Bandit's right on me. Evading! What was that that shot me? Moving to engage. Incoming bogeys. I've got a missile towed on me. I've got a good tone on him. Missile is tracking. They're in my sights. I'm losing thrust. They're in my sights. On my six. Missile away. Good tone, good tone. Missile on the way. Damn it, he's engaging me. Plane's hit. Breaking. They got me. Fox two. Missile shot off. Good tone, good tone. Runway six. Missile on the way.
Losing hydraulics. Monarch go release. Fox two. Banzai. Moving to engage. Going defensive.
Enemy down!
Die, U S O! Enemy approaching the A O.
We've got a lock.
Missile lock. Going defensive.
Hitman one, reporting a kill.
That Flutter three is feisty. Adjust appropriately. Armory go belly today. Damn, we're taking losses. Do we have any Q R S on standby? Today. From what data we can gather, you're engaged with a private security corporation called Sicario. We need specifics, Command. It's a smaller-sized mercenary group that specializes in aerial operations, active along the periphery. We're still combing through the records, but it's thin. We're not equipped to deal with them. Send reinforcements. Copy, stand by. They're in my sights. Missiles locking on. Good tone, good tone. We're taking a hit. Mercenaries, huh? I thought we ran you lot out after Oceana. Damn it. They're bringing us down. Squadron, we cannot let mercs of this caliber into Cascadia. Roger that. Moving to intercept.
Painting targets. Line them up, Monarch.
I'll take care of this one. Incoming bogeys. Missile on the way. You're on the money. I'll take care of this one. Target on the nose. Bandit's mine. He's shooting! I can't take another hit like that.
Fox two.
Incoming missile!
Missile on the way. Not like this! Hitman one locked on. I've got a missile turret on me. My I F F's down. Positive hits, he's going down. Got my six. Fox two, Fox two.
Missile away!
What? Missile away, missile away. Oh no!
High value target down. We good, Galaxy?
We just lost contact with Blue Squadron's flight in this area. Destroyer Espadon, advise disengagement. We've got eyes on the perpetrators. Only two small flights. We can take them.
กดผิด
Escorts, pull into screening pattern Alpha. Federation airship tagged and marked. Hitman team, this one's all yours. An airship doing intercepts? What the hell is the Federation so afraid of?
Logical deduction says it's us. Now buck up. We're taking this thing down. Oh God, evade it! Hitman one, semi-active out.
มาครับพี่ใหญ่ด้านขวาเรา
I'm engaging. Engaging. Enemy penetrating the capped line.
Missile away!
ขอทำเป็นหน้าปกคลิปกัน ดูได้ไหมแต่ว่า
I'm on him like glue.
ได้ <laughs> เนี่ยขอถ่ายรูปด้วยก็ไม่ได้
I've got an angle. My radar's hit.
มันจะเป็นปืนกลปืนยิงป้องกันเครื่องบินติดอยู่บนตัวนั้นเลย
Nice shot.
Hitman one, reporting a kill!
Monarch, you've got incoming.
Hitman one, Fox two, Fox two! Evade!
In my sights.
ไม่โดนอีก อยู่ด้านหน้าเมื่อกี้ยิงไม่โดนติดตัวด้านหลังอยู่ อ่าโดน
Going for guns! Good tone!
โอเคได้ละ อันนี้น่ายิงแล้วร่วงแหละ ถ่ายคลิป อ้าวโดนยิงไปแล้วอ้า
Nice shooting, Monarch.
ยิงได้สวยโมนากูไม่ได้ยิง
Dogfight.
ยังดีนะที่รู้ว่าพวกเรายังรู้วิธีการบินรบกันอยู่
Hey, Mick?
เฮ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้ว
The Federation is doing in Cascadia.
นี่มิก รู้ไหมว่าทำไมพวกสหพันธ์อยู่ในแคสเคเดีย
I know.
ถามฉันแล้วฉันจะไม่รู้ไหมเนี่ย
Got a contact.
เดี๋ยวมีคนกำลังมา
To approaching unidentified aircraft.
เป็นเครื่องบินที่ไม่ระบุตัวตน
When the night comes, how do we return
พอกลางคืนเข้ามาหาเราจะกลับบ้านยังไง
By midnight's light.
โดยแสงตอนเที่ยงคืน
Confirmed.
Confirm
Welcome to Cascadia, Sicario.
ยินดีต้อนรับสู่แคสเคเดียซิคาริ โอตามพวกเรามาพวกเราได้
Follow us. We have a temporary landing strip set up for you mercenaries.
สร้างลานลง จอดชั่วคราวสำหรับพวก ฐานรับจ้างพวกคุณไว้แล้ว ก็เสร็จครับกับภารกิจที่สอง เดี๋ยวมี debrief ก่อนล้อมหนึ่ง อ๋อมีอ๋อมีลงจอดเลยเดี๋ยว
Today, Monarch? I bet. Come on in.
สนุกวันนี้โมนา เข้ามาเลย เพื่อลงจอดให้ลดความเร็วเหลือให้น้อยๆแล้วก็พยายามเบรก โอเค แต่ตรงนู้นไกลๆนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันคืออะไรนะ มันคล้ายๆกับเป็นเสาสัญญาณเนี่ย โอเคลงจอดกัน เรียบร้อย
Thanks to your efforts, Sicario was able to rendezvous with our contact and refuel for the mission ahead.
ขอบคุณสำหรับความพยายาม พวกคุณซิคาริโอ นั้นก็สามารถเข้าไปรวมพลกับผู้ว่าจ้าง พวกเราได้ แล้วก็เติมเชื้อ
You'll be heading back out within the hour, so stay on your toes, or else your time in Cascadia will be short-lived.
เพลิงสำหรับ ภารกิจต่อไป พวกคุณ นั้นจะกลับออกไปอีกภายในหนึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นเตรียมตัวไว้ให้ดี ไม่อย่างนั้นเวลาของคุณในแคสเคเดียนั้นจะเป็นเวลาสั้นๆ ก็เสร็จลงไปแล้วครับสำหรับภารกิจที่สองเราก็เข้ามาถึงในแคสเคเดียเรียบร้อยแล้ว ผู้ที่ว่าจ้างของเราก็เป็นพวกกบฏในในสงครามกลางเมืองแคสเคเดีย ภารกิจต่อไปของเราจะเป็นอะไรยังไงก็ต้องติดตามดูต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นภารกิจที่สามต่อไป ก็ยังไงก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้หรืออยากดูในเรื่องต่อไปว่าจะเป็นยังไงก็สามารถกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กด subscribe ที่หน้าผมได้นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะครับ สวัสดีครับ